วันนี้พามาดู ควายที่จองไว้นะครับของเสี่ยวันชัยนะครับ เราไปดูกันว่า ตัวโตขนาดไหนแล้วนะครับ ตอนมาจอง
โอ้พี่
อายุสองเดือน
สวยเลย
แล้วครับ อืม วันก่อนมานี่เยอะ มีหลายตัว
มีมีมันอยู่ในป่าอยู่
อ๋อครับ
เอาไปมันร้อนเนาะไม่มีน้ำลง
ครับ ครับ อืม ดูฟาร์มของพี่วันชัยนะครับ ฟาร์มของเสี่ยหนิงเมืองปราจีนนะครับ ผิดหูผิดตาครับเนี่ย ลูกแม่เตี้ยนะครับ ครับ สูงจะเท่าแม่แล้ว มาเจอแล้วครับนี่ ตัวผู้ที่จองไว้นะครับ นู้นแม่เขานะครับ ตัวนู้นชื่อแม่ไหมนะครับ
ไม่ไหม
ที่จองนี่ลูกชายยืนกินใบไม้อยู่ตรงนี้นะครับ
เย็นเอ้ย
นี่นะครับ ลูกชายของแม่ไหมนะครับตัวนี้ ที่จองไว้นะครับ ติดมัดจำมาแล้วหมื่นหนึ่งตอนนั้น <laughs> พี่เขา ไอให้ราคาแสนสอง
โอ้ตัวนี้นะ
ครับผม เดี๋ยวมันยานมก็มาเอาครับตัวนี้
โอ้โตนะพี่
ครับ
ตัวนี้
สวัสดีครับวันนี้ผมพา มาชมควายฝูงของ เสี่ยวันชัยนะครับ
เป็นลูกของเจ้าอีท
ครับ
นั่นลูกเพชรอุดรเอ้ลูกไอ้นั่นน่ะ
ครับ
นู่นตัวหนึ่งนู่นแตงกวา
ตัวนี้แม่เพิ่มทรัพย์นะครับตัวนี้
จ้าอันนี้แม่เพิ่มทรัพย์
ครับ
นั่นลูก
ลูกเป็นตัวเมีย
ลูกเพิ่งคลอดยังไม่ได้ยังไม่ได้เดือนเลย
ครับ ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ไป จ้ายังไม่ได้เดือนเลยอาทิตย์กว่า
อืมครับผมส่วนตัวนู้น
ตัวนู้นประมาณ
ตัวตัวนู้นแม่แคระเนาะ
สามเดือนหรือสองเดือนจำไม่น่าน่าได้
ครับ เมื่อประมาณ อ่าสอง
สองเดือนกว่าสามเดือนนี่แหละ
ครับผมสองเดือนกว่าผมมา
เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
ผมเจอแล้วตัวนี้ครับ
คิดว่านะ
ครับ ตัวนู้นแม่
นี่แตงกวา
ให้ลูกเป็นตัวเมียเหมือนกันใช่ไหมครับ
จ้าลูกตัวเมียลูกของอะไรนะ อะไรวะของพีพีอ่ะ
อ๋อ ดาวซีพีเหรอครับ
ไม่ใช่ดาวมีตัวหนึ่งอะไรนะ ตะวัน
อ๋อ
เป็นลูกของเจ้าอีท
ครับ
นั่นลูกเพชรอุดรเอ้ลูกไอ้นั่นน่ะ
ครับ
นู่นตัวหนึ่งนู่นแตงกวา
ตัวนี้แม่เพิ่มทรัพย์นะครับ ตัวนี้
จ้าอันนี้แม่เพิ่มทรัพย์
ครับ
นั่นลูก
ลูกเป็นตัวเมีย
ลูกเพิ่งคลอดยังไม่ได้ยังไม่ได้เดือนเลย
ครับ ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ไป จ้ายังไม่ได้เดือนเลยอาทิตย์กว่า
อืม ครับผม ส่วนตัวนู้น
ตัวนู้นประมาณ
ตัวตัวนู้นแม่แคะเนาะ
สามเดือนหรือสองเดือนจำไม่น่าน่าได้
ครับ เมื่อประมาณ อ่าสอง
สองเดือนกว่าๆสามเดือนนี่แหละ
ครับผมสองเดือนกว่าผมมา
เออ
นู้นแม่
นี่นี่แตงกวา
ให้ลูกเป็นตัวเมียเหมือนกันใช่ไหมครับ
จ้าลูกตัวเมียลูกของอะไรนะ อะไรวะของพีพีอ่ะ
อ๋อ ดาวซีพีเหรอครับ
ไม่ใช่ดาวมีตัวหนึ่งอะไรนะ ตะวัน
อ๋อลูกจะตั้ง
ตัวผู้แต่อันนี้เป็นตัวผู้
ครับ
แม่แม่นู่นไงแม่แตงโม
ครับ
ลูกเจ้าตั้งตัวผู้อันนี้ก็ตัวผู้
ใน ครับ แล้วในตัวผู้ที่ผมจองไว้ครับ
ตัวผู้น่าจะลงน้ำหรือเปล่าน่าจะลงน้ำอยู่ในน้ำอยู่กับไหม
อ๋อครับผม ครับ อ๋อ ดูดูดู
อืมร้อน
ดูครับ